แฟมิลี่คอฟฟี่ยินดีต้อนรับนะคะมาหน่อยนะ เออ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เรามา
เข้าไปข้างใน
ถวายน้ำปู่ยศสุวรรณกันนะคะ จุดธูป9 ดอกนะคะ ขอพรพร้อมกันได้เลยนะคะ
เราจะเดินเข้ามาแล้วก็สวัสดีครับเห็นไหม สวัสดีค่ะ จากทีพี ร้านกาแฟทีพีคอฟฟี่ ยินดีต้อนรับนะคะเห็นไหมนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สวัสดีครับ
อิมินาสกาเลนะชัยยะชัยยะยศสุวรรณราชานาคา มหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินาสกาเลนะชัยยะชัยยะยศสุวรรณราชานาคามหาราภังปสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินาสกาเลนะชัยยะชัยยะยศสุวรรณราชานาคามหาลาภัง มหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ ถวายน้ำแม่สุรภีนะคะ จุดธูป7 ดอกนะคะแม่สุรภี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะจิตตะจิตตังแม่นางตะเคียนโสระพี เทวทิตาเมตตัญจะปิยังมะมะมหาลาโภมหาโภคัง มหาทานังปูเชมิ จิตตะจิตตังแม่นางตะเคียนสุรภีเทวทิตาเมตตัญจะปิยังมะมะ มหาลาโภมหาโภคัง มหาทานังปูเชมิ จิตตะจิตตังแม่นางตะเคียนสุรภีเทวทิตาเมตตัญจะปิยังมะมะมหาลาโภ มหาโภคัง มหาทานังปูเชมิ เสร็จแล้วนะคะ เดินผ่านสวนหย่อมนะคะ เจอดอกไม้สวยๆ งามๆนะคะ นี่ ดอกกาสะเลากาสะลองนี่แหละค่ะ อยู่บ้านแม่ดานะมีเยอะนะคะ อยู่ในป่านะ แบบนี้เลยนะคะ สวยสวยนะคะ เวลาแม่ดาไปเก็บผักหวานนะคะ เวลาขึ้นเขาไปเก็บผักหวานนะคะ ก็เห็นดอกไม้สวยๆงามๆอยู่ตามป่าเยอะแยะมากมายเนาะ โอ้ซุ้มประตูหัวใจตรงนี้นะคะ สวยจริงๆ นี่นะคะ ที่น่าทึ่งที่สุดก็คือ นี่แหละที่เราปลูกแล้วเห็นมันออกดอก สวยงามก็ดีใจเนาะวันนี้ร้านค้าเปิดแล้วพ่อค้ามาขายอะไรคะ
ขายขนม
ฮะ อ้าวพ่อค้าเสียงคุ้นคุ้น โอ้โห
มาขายขนมนี่ไง
เสือพาไปมาถึงแต่เมื่อไหร่
มาถึงเมื่อคืนครับผม
เอ๊ะวันนั้นดาด้าได้ขนมหรือยัง
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วเนาะ
อ้าวเสือ
เออ
วันนั้นยังเห็นมะพร้าวเยอะอยู่เลยนะเอาไปไหนมะพร้าวน่ะ
ไอพ่อเป่าแม่ออฟเขาสั่งไปขายที่ร้านน้ำปั่นที่กกอก
อ๋อเอาที่สวนเสือบ่
ไม่สวนบ้านยายสมร
อ๋อ
แถวบ้านยายสมรเขาปลูก
อ๋อเข้าไปแอบเบิงอยู่ยังอุ้ยน่ากินจังเลยมะพร้าวน่ะ
ลูกละ10 บาทเอง
ลูกละ10 บาท
อืม
เท่ากันเนาะ บ้านแม่ดาก็เหมือนกันลูกละ10 บาท
เดี๋ยว รู้สึกว่าคนสัมภาษณ์จะหิวนะ
หิว เห็นมะพร้าวแล้วน่ากินมากเลย
โอ้รู้สึกว่าคนสัมภาษณ์จะหิว
แล้วบอกว่าอุ้ยเสือจะขนไปไหนเนาะจะคอมเมนต์ไปถามก็มันคอมเมนต์ตรงไหน
อืม
ถามไม่ได้เลยอยาก จะไปทักทายว่าเอาจะเอาไปไหนมะพร้าวนี่เอามาจากไหนยังไง สวนเจ้าของเองหรือเปล่าหาที่ทักไม่เจอเลยนะเสือ
อืม
ก็เลยได้แต่แอบมอง
เออ วันนี้ดาด้าดีใจนะวันนี้
ดีใจ
ดีใจนะ
ที่สมาชิกเรามาเพิ่มแล้ว
ช่องใหญ่กลับมา ช่องใหญ่กลับมาแล้วเด้อเสือเขาช่องใหญ่นะหลักแสนแล้วนะ
เราก็คิดถึงทุกคน
อุ้ยช่องใหญ่แหละเนี่ย
เออ
อันนี้คือเขาเรียกว่าช่องพี่ๆเลยนะนี่
เออ
ที่คอยแนะนำเรา
ช่องแรกเริ่ม
ที่คอยแนะนำเราที่คอย โน่นนี่นั่นน่ะนะเราไม่รู้อะไรยังไงยังไงเราก็ปรึกษาช่องพี่คนนี้แหละ
อืม อืม
ช่องพี่ใหญ่นี่แหละ
โอ้จ้ะ
แต่พี่ใหญ่อีกท่านหนึ่งที่พี่ใหญ่ใจดีนั่นน่ะยังไม่มายังอยู่ที่กทม
เพราะว่า อ๋อ
อันนี้พี่ใหญ่รอง
<laughs> เป็นยังไงบ้างยายสมร
สำหรับ
ยายสมรเรา
ยายสมรก็ชิวๆ
ร้องไห้ขี้มูกโป่งไหม
เออ
เขาเรียกว่าอะไรนะสมรพันเลาะตอนเนี้ย
อ๋อสมร้พาเลาะแล้วนะ
โอ ทำคอนเทนต์
ก็เลย
คะตอนนี้
เกี่ยวกับ
ออกเดินทางไปทั่วทีปทั่วแดน
โอ
โอ
ทุกวัน อ้
้
นะ
ยู่บ้านไม่เป็น
เขาเรียกว่าอะไรนะนักเดินทางบ่
ใช่
เนาะ
สายเลาะ
ก็เลยบอกแกว่าเปลี่ยน
สายเลาะ
ใช่ค่ะ
ชื่อช่องไปเลยสมรพาเลาะ
ไม่ใช่สายเลาะขาเลาะ
เออ
เห็นไหมเพลงเขาร้องอะเนาะ
เออ
เออน่าจะเปลี่ยนชื่อช่องไปเลยเนาะสมรพาเลาะเนาะ
อืม
เพราะว่าแกอยู่ไม่นิ่งเด้
ไม่ต้องเรียกว่าสมรขาเลาะ
เพราะแกชอบไปนู่นมานี่ตลอด
ไม่
ใช่ใช่แก
เลย
คือเขาเป็นนักเดินทาง
อืม
ถ้าไปอยู่บ้านอ่ะเขาอยู่ไม่ได้นะ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านั้นนะ
แต่มันก็ไม่ไกลบ้านไงเขาไปแบบ
โอ
ดี้ใจนะเสือ
รอบ
จ้ะ
ยินดีต้อนรับ
รอบรอบบ้านเขา
แล้วสายตาอะไร
มีที่เที่ยว